ขึ้นรถไฟฟ้าฟรี 7 วัน คุณคิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาหรือว่าบรรเทาปัญหา PM 2.5 ได้มากขนาดไหน 9 ปีกว่าแล้วที่เรื่อง PM 2.5 ถูกพูดกันในวงกว้าง คุณคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลทั้ง 3 ยุคนะมีมาตรการเชิงรุกในการช่วยแก้ไขปัญหา PM ให้กับพวกเรามากเพียงพอหรือยัง ช่วยสะท้อนบอกคำตอบเข้ามาหน่อยอย่าไม่ต้องคิดมากนะคะเพราะเดี๋ยวตลอดคลิปนี้ยาวนิดนึงเราจะมาชำแหละถึงต้นตอ PM 2.5 ไปพร้อมๆกัน และโอจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐเขาได้พยายามทำอะไรไปแล้วบ้าง ชาวไร่อ้อยก็รู้นะคะว่าการเผาเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วก็เป็นต้นตอ PM แต่ทำไมเขาถึงยังจำเป็นต้องเผาทำความเข้าใจหลายมุมไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะถามเลยนะคะว่านี่เราจะมีโอกาสได้แก่ชรากันไหมครับเนี่ยไหนจะโรคระบาดเดี๋ยวก็ PM 2.5 เป็นมนุษย์หน้ากากกันอยู่แล้ว นี่คือโลกที่เราอยากจะฝากเอาไว้ให้ลูกให้หลานของพวกเราอยู่เหรอคะคนกรุงเทพที่น่าเห็นใจนะคะอากาศเย็นวนมารอบหลายปีแทนที่จะได้ออกไปสูดอากาศเย็นกันให้เต็มปอดทำไม่ได้ทำได้เพียงแต่อยู่ในบ้านก็ยังไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเลือดกำเดาไหลกันหมดเลยรอเวลาให้เกิดอากาศมันเปิดเพื่อให้ฝุ่น PM เนี่ยมันหายไปเองทำได้แค่นี้มาตรการเชิงรุกทำไม่ได้เลยและแน่นอนนะคะว่าจากเสียงวิจารณ์ของภาคประชาชนที่เกิดขึ้นทำให้นายกอิงเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะคะวิดีโอคอลสั่งตรงทุกกระทรวงเลยนะคะแม้ว่าตัวจะอยู่ที่ดาวอสนะให้เร่งแก้ไขปัญหา PM 2.5 แบบเร่งด่วนซึ่งล่าสุดก็อย่างที่เราทราบกันดีว่ากระทรวงคมนาคมก็ขานรับแล้วนะคะก็ออกนโยบายให้ประชาชนนะคะนั่งรถไฟฟ้ารถเมล์ขึ้นทางด่วนฟรีไปเลย 7 วัน เพื่อที่จะลดปัญหาการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็แก้ไขปัญหารถติดแบบเฉพาะหน้าไปก่อนว่า 7 วันมันไม่พอหรอกเพราะเดี๋ยวโอก็กลัวว่าพอถึงช่วงเดือนเมษายนที่สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วปัญหา PM 2.5 เนี่ยมันก็จะตกหล่นไปเงียบซาไปและสุดท้ายก็วนลูปกลับมาเกิดขึ้นใหม่ในปีหน้าต่อๆไปอีกซึ่งหลายคนสงสัยไหมคะว่าเรารู้นะ PM 2.5 มันมาจากอะไรแต่ทำไมปัญหานี้มันถึงไม่คลี่คลายนะคะโอสรุปเป็นสาเหตุใหญ่ๆมาจาก 3 ปัจจัยต่อไปนี้ 1. การเผายังมีอยู่ในประเทศเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการเผาไร่อ้อยวัสดุทางการเกษตรเผาเพื่อจะหลบดาวเทียมด้วยโดยไปบอกกันว่าในช่วงเวลาไหนที่ดาวเทียมเนี่ยจะผ่านไปดาวเทียมตรวจจับความร้อนนะคะในหมู่เกษตรกรเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ต้องเผาก็กลายเป็นว่าดาวเทียมก็จับไม่ได้แต่แท้จริงมีการลักลอบเผาในหลายพื้นที่เพราะยังไงถึงจะเผาแต่ก็ยังมีโรงงานรับซื้ออ้อยเผาอยู่นี่นะรวมไปถึงนะคะการเผาป่าการเผาขยะควันจากโรงงานอุตสาหกรรมรวมไปถึงการเผาไหม้จากเครื่องยนต์ดีเซล 2ค่ะสาเหตุมาจากประเทศเพื่อนบ้านอันนี้คือต้องเข้าใจว่าฟ้ามันไม่ได้ปิดเนาะอากาศจากบ้านเขามันก็ไหลมาบ้านเราคุมในบ้านเรายังยากเลยถ้าจะไปขอความร่วมมือต่างประเทศเนี่ยมันก็ยากและ3นะคะอันนี้ปัญหาใหญ่สุดเลยความไม่เป็นเอกภาพในการแก้ไขปัญหาร่วมกันคือคุณคิดดูนะว่าปัญหา PM 2.5 แค่ปัญหาเดียวลองมานับดูไหมคะว่ามีกี่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเจ้าของพื้นที่เมืองหลวงของประเทศไทยที่มีคุณภาพอากาศเนี่ยแย่ที่สุดติดเป็นอันดับที่ 5 ของโลกในเช้าวันนี้ 24 มกราคมแต่ก็ไม่สามารถจะดำเนินการมาตรการเชิงรุกเพื่อไปสั่งการหยุดต้นตอในการเผาได้เพราะเขาไม่ได้มีอำนาจนะคะทำได้แค่ดำเนินมาตรการเชิงรับสั่ง work from home เวลาฝุ่นมาหนักๆสั่งห้ามรถบรรทุก 6 ล้อที่ไม่ได้อยู่ในบัญชี Green List เข้าในกรุงเทพชั้นในในช่วงที่มีฝุ่นแบบเยอะๆนะคะอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะว่าก็เป็นมาตรการที่ดีแต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่าจะแก้ได้แค่ในระดับหนึ่งใช่ไหม รถยนต์ส่วนตัวเก่าที่ใช้น้ำมันดีเซลก็เป็นปัญหาค่ะและแก้ยากด้วยเพราะมันเป็นปัญหาเชิงเศรษฐกิจปากท้องยกตัวอย่างเช่นสมมติท่านผู้ว่าออกกฎมาว่าห้ามรถที่มีอายุเกิน5ปีวิ่งเข้ามาในกรุงเทพชั้นในปัญหาเป็นไงฮะเอากระทบกับคนชนชั้นกลางที่ต้องใช้รถในการทำมาหากินเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายมิติซ้ำซ้อนกันอยู่ถ้าเกิดแก้เรื่องฝุ่นแล้วไปกระทบปากท้องเดี๋ยวมันจะยิ่งไปกันใหญ่กรมควบคุมมลพิษตรวจจับควันดำแต่เราก็ต้องพูดตรงว่าเราก็ยังเห็นรถเมล์มีควันดำกันอยู่ใช่ไหมคะกรมขนส่งทางบกผู้ว่าชัชชาติฝากนะคะว่าอาจต้องมีการอัปเดตเกณฑ์ในการตรวจจับควันดำสักนิดนึงเพราะปัจจุบันเนี่ยเราไปตรวจจับเฉพาะ PM10 ที่เป็นควันดำแต่จริงๆแล้วรถบรรทุกควันขาวเนี่ยก็สามารถปล่อย PM 2.5 ได้เช่นเดียวกันกระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้ต้องชื่นชมก่อนนะคะที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์เนาะลงดาบสั่งการปิดโรงงานผลิตน้ำตาลนะคะที่อุดรธานีเลยเพราะว่าเขาไปรับซื้ออ้อยไฟไหม้เกินเกณฑ์ที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงอุดก็มีนโยบายในการสนับสนุนเกษตรกรที่ไม่เผาแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับใบแล้วก็อ้อยสดให้เกษตรกรเนี่ยเขานำส่งอ้อยสดเพิ่มมากขึ้นทั้งที่คุณก็รู้นะคะว่าการเผาอ้อยเนี่ยมันผิดกฎหมายสร้าง PM 2.5 แต่ทำไมเกษตรกรไร่อ้อยถึงยังเผาคำตอบก็คือว่าเขาขาดแคลนในเรื่องของบุคลากรตัดอ้อยค่ะคือผมไปอ่านข้อมูลมานะเขาบอกว่าอ้อยสดเนี่ยมันจะตัดได้ยากกว่าและใช้เวลาในการตัดนานกว่าอ้อยที่ถูกไฟเผาแล้วแรงงานส่วนใหญ่นะคะจึงเลือกที่จะรับงานที่เป็นอ้อยเผาซะมากกว่าเพราะว่ามันใช้เวลาน้อยแรงไม่ต้องออกเยอะนะฮะแล้วก็จัดเก็บได้ในจำนวนมากๆอ้อยเนี่ยยิ่งปล่อยระยะเวลานานนะคะมันทำให้ต้นทุนเขาเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องรีบตัดรีบเก็บค่ะมันก็เลยส่งผลให้เจ้าของไร่ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายแล้วก็จำเป็นจะต้องเผาเพราะมันเป็นวิธีการที่ง่ายสุดแล้วก็ลดต้นทุนมากที่สุดไม่ใช่ว่าทุกไร่จะมีเงินซื้อรถตัดอ้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลจำเป็นที่ว่าทำไมชาวเกษตรกรไร่อ้อยก็ถึงยังเลือกเผาอยู่เพราะเผาแล้วก็ยังมีโรงงานที่รับซื้อฉันนี่โรงงานนี้ไม่ซื้อก็ไปโรงงานนี้ก็ได้โอ้ถึงบอกไงว่าถ้าจะแก้ไขปัญหานี้แบบยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันจะต้องแก้ปัญหานี้ทางฝั่งเกษตรกรด้วยว่าเขาต้องการยังไงและรัฐจะ support อะไรได้บ้างที่ผ่านมาก็ทำดีแล้วแต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอนั่นเองพูดมาซะยืดยาวหลายคนฟังแล้วท้อใจอย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าในปีนี้อาจจะมีฮีโร่ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยพวกเราก็ได้อย่างเช่นพรบอากาศสะอาดเพื่อคนไทยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมามีการผลักดันร่างพรบตัวนี้มาเนิ่นนานแต่ล่าสุดเป็นรูปเป็นร่างแล้วปลายปีที่ผ่านมานะคะสภาผู้แทนราษฎรเนาะมีการพิจารณาแล้วก็รับหลักเกณฑ์ในวาระที่1 7ร่างพรบอากาศสะอาดเข้าบรรจุอยู่ในวาระเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นกฎหมายที่ออกมาสาระสำคัญก็คือเพื่อให้คนไทยได้มีอากาศสะอาดในการหายใจโดยจะมีการกำหนดหมดเลยนะคะทั้งเรื่องของสิทธิหน้าที่ข้อบังคับบทลงโทษซึ่งใช้กับทั่วประเทศไทยหน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพมีอำนาจในการทำอะไรเบ็ดเสร็จแค่ไหนและใครที่ฝ่าฝืนยังคงปล่อย PM 2.5 ออกมาตามจุดต่างๆจะต้องมีบทลงโทษแบบไม่ละเว้นเลยนะคะต้องแบบนี้กฎหมายมันถึงจะศักดิ์สิทธิ์เนาะคาดกันว่าถ้าไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเยอะมากเนี่ยไม่เกินกลางปีหรือปลายปีนี้น่าจะมีผลบังคับใช้คุณผู้ชมอยากให้ตัวร่างพรบอากาศสะอาดฉบับนี้เนี่ยมันมีนโยบายแข็งขันมากขนาดไหนในการจัดการกับต้นตอ PM 2.5 ลองสะท้อนความคิดเห็นคุณเล่นๆนะเข้ามาในคอมเมนต์กันก่อนผ่านสื่ออย่างเราเนี่ยแหละค่ะดีที่สุดนะฮะแต่สุดท้ายนะคะโออยากจะฝากไว้ก็คือว่าต่อให้ประเทศไทยเราจะออกกฎหมายในการควบคุมหรือว่าจำกัดต้นตอของ PM 2.5 มาอย่างเข้มงวดรุนแรงมากแค่ไหนก็ตามมันไม่มีทางที่จะทำได้สำเร็จหรอกค่ะถ้าคนไทยทุกคนเราไม่ร่วมมือกันหยุดเผาคุณอยากจะส่งต่อโลกใบนี้ที่มันสภาพเป็นแบบนี้ให้ลูกให้หลานคุณต่อไปจริงๆเหรอคะว่าไม่รู้แหละโออยากจะมาเป็นกระบอกเสียงกับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากแค่ไหนสุดท้ายต้องฝากทุกคนนี่แหละค่ะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะกดหัวใจกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คอนเทนต์แบบนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวส่งเสียงออกไปดังๆด้วยค่ะ